เฮ็ดไปโหลดเลย
กินน้ำเพิ่นหลงเพราะออกวาสนายิ่ง
กินข้าวครับพี่น้อง
บ่ครับผมบ่กินครับ
แซ่บบ่เขา
ผมบ่กิน
กินบ่
อ่ามื้อนี้พาเด็กน้อยมาแข่งวิชาการครับอยู่สกลจังหวัดหิว
ไม่กินมาปากว่าติ
หิวแฮงมื้อนี้
อย่าไป อย่าไปเสียครับ มานั่งนี่ซื่อๆครับ
ไม่กินมาปากว่า
บอกไปเรื่อยๆเด้อพอเด้อ
แล้วเพียได้อยู่
ได้อยู่ร้านนี้
อืม ข้าวคลุกกะปิ
บ่บ่
ไอ้โด้งเว้ย
มันเสียงเขา มันเสียงเขาอันนี้เขา
บ่แม่นเว้ยมันสิล่มเว้ย
อิหยังโอ้โอ้
อืม
คอนเทนต์
โอ้ยสิบ่ให้กินบ่น้อ
พี่มุครับกินข้าว
สั่งให้อูโดยเฉพาะเลย
โอ้ย
แต่ยังว่ามีอันนั้นอันนั้นเด้อันยังก่อนคนที่แข่งอยู่นะเจ้ารู้จักนำ
กัน
คือว่าไอตัวอิหยังก่อน
มันจะกลับด้วยเหรอ
เออบิงโกน่ะ
บิงโก
แข่งอยู่อะ
เยี่ยมมีหยังนี่วะ
อุ้ยน้ำน้ำซอสมันแซ่บตัวเนาะ
อุ้ยตัวนี้น้ำไผนี่นะน้ำอ้ายแม่นบ่นี่
บอย
บ่นี่แหม
บ่รู้
น้ำอ้ายรถ
โอ้สำนักงานเราปลอดภัยอยู่ดอกเว้ย
น้ำข่อยน้ำข่อยข่อยจำได้อยู่
เออจะขอเมื่อไปเบิ่งนิดหน่อยก่อน
กูก็บ่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
พี่มุกรบกวนเพื่อนอยู่เข้าไปนำ
เอาเพิ่นอยู่กับไผน้องโม
ฮะ ก็อยู่หาแล้วสองคนมันน่ะ
เคาะประตู
พ่อเพิ่นเนี่ย
พอไปแต่ที่หนูมาลงรถแล้วไปแต่
ใคร
สมโอ
เช้าแล้ว
เอิ้นม่อนเดียวก็ม่อนอยู่มันบ่เปิด ไง
หูจักถามหูไปเคาะไปเคาะประตูหูจักถามกันได้ว่าใครยังเปิด
เห็นคนอยู่ว่าม่อนม่อนม่อน เออนั่นล่ะม่อนเตือนแล้วบ่มื้อเช้านะม่อนเตือนแล้วบ่
แม่สอนบ่ดีเด้อ
บ่ปากเงียบดีเออมามีการมาใครมาจอดรถ
ทางไหนไหนทางไหน
ทางไหน
หน้าห้องน้ำ
อย่าว่าโยกตีน
มือบ่ว่างครูขอโทษนะค่ะว่าสิ
อืม
ทราบว่าตอนพี่ลงไปห้ามนั่นตอนพี่ลงไปส่งนั่นไปรถไปจอดนั่นเพิ่นออกไปกินข้าวก็พอ
อ๋อ
เดินทางกับบ่
ไปแล้วนี่แต่แต่แต่สายแล้วก็ต้องไปหับหมู่อยู่อุบลอุบลแล้วก็สิไปนอนโคราชแต่หับว่าพี่คนหนึงนอนโคราชมื้อแลง
ค่ะ
นอนโคราชอะจังค่อยสิล่วงฮอดประจวบสิไปนอนอยู่ค่ายคืนหนึ่งตื่นเช้าค่อยสิได้รายงานตัววันที่หนึ่ง
อืม
ค่ะอูลงไปไต่นะอูต้องจากนี้ไปไปนอนชลบุรีคืนหนึ่งแล้วไปนอนประจวบคืนหนึ่งก็สิลงไปฮอดอันนาราไปสง
ก็นั่นแหละ ใช่ค่ะ
สงขลา
จ้าแม่น
ก็เลยว่าโอ้ใส่เพิ่นนี่นอนอย่างเดียวพอขับรถบ่เป็นบ่เปลี่ยนไปพร้อม
คันบ่แกงครับอะมันไกลแฮะ
เฮ้าเกือบได้ที่สามแล้วเฮาบ่น่าไปเพียงพำต้นสุดท้ายเลย
เป็นหยังน้องโม
ขอหลังๆมันมันยากแห้งพี่จัน มันยากมาก
อ่า
อืม
เอามาจากใจพวกกูออกกันนะ
ความรู้ทั่วไปเลย
โหทั่วไปยังไงมันก็ท่าสาระจะไปทั่วไปใส่อีก
ก็กาแม่น่ะมันรู้เรื่องว่าแล้วที่หนูออกข้อสอบมาทำไมไม่เอาใส่
มันก็ต้องออกอยู่ในอันเนื้อหานตัว
ไม่ไม่มีเลย
นี่ล่ะคือครูบ่ได้สอนแต่ว่าออกข้อสอบอันนี้ติ
แม่น
คืออยู่ที่จับพัดจับถูแหละว่าความรู้ไผสิรอบโตร้ายกว่ากัน
บอกแม่ คุณครูไม่สอนเราอยู่โรงเรียนแต่เวลาออกข้อสอบมาวะ
โอ้โห
ไผสิมีไหวพริบในการเดาข้อสอบกว่ากัน
คุณก็ระบุมาเลยเนาะวิชาที่มันห้ามันมีวิชาอะไรบ้างมันก็จับจุด
อืม ใช่
เนี่ย
ในที่รอบแต่ว่าความรู้ทั่วไปเป็นที่เหรอ
เออก็หนูยิ่งหนูยังมั่งขอหนูยังงงเลย
ใครอ่ะใครอ่ะ
หรือว่ารอบตัวก็ยังตอบน้ำมูผิดอีก
เออ เออ ไม่เป็นไรเก่งมากแล้วเท่านี้เราก็โอเคแล้วถือว่าเราเออ
จันจะได้อิหยังจัน
ข้าวคลุกกะปิ
บ่อิหยังนั่น
แก้วมา
เขาเพียงความซ้อมช่วงท้ายซื้อ
บอสักขึ้นมาที่หนึ่งแล้ว
ๆเออ
พี่หนาวไหม
นี่นะห้าไหมห้าไปสอบใหม่
สอบไปแต่มืออื่นเนี่ยล่ะ
เรียงความโมเมนนอนรับหรอวะโบเรียงความ
บอกให้นอนมันบ่นอนมันดี
จะไปดีดในห้องโมเมนแนวนี่เว้ยดาวราศีมานี่เบิ้ง
ไอ้เดี๋ยวเรารอ standby พรุ่งนี้นะมันคือเขาสิเด็กของเพจกับเขาเดี๋ยวมันวนมาหอดส้นหนึ่งเขาอีกแล้ว
ลูกว่าบ่ เนื้ออยู่
มื้อเฮาสิได้เข้ามาอีกบ่
เดี๋ยวรอพอออกก่อน
เอ้ามื้อเฮาอันอันเพิ่นสิ